สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะ มา พามาดูวิธีทำไม้ปานสานแหนะครับ นี่ก็เป็นไม้ปาน ขนาด 5 เซนนะครับผม เราไปดูกันเลยว่าจะทำยังไง นี่ก็จะเป็นไม้ไผ่ซางแห้งนะครับ ไม้ไผ่แก่นะครับ ที่เราเลือกมาในการทำ ไม้ปานนะครับอุปกรณ์ก็จะนี่ครับมีดคัตเตอร์เลื่อย กระดาษทราย เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ตอนแรกก็ เอามาก่อน1ชิ้นนะครับ ก็ วัดขนาดดูนะครับ ตาแห5เซนนะครับ ไม้ปานก็จะอยู่ที่ครึ่งหนึ่งของขนาดตาแหนะครับ ก็ 2.5 อันนี้เราวัดเลยๆเผื่อๆไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวเวลาเราเหลามันจะ ได้เหลาได้ง่ายนะครับ แล้วก็ใช้มีดผ่าออกก่อนเลยนะครับ ให้ได้ขนาด เกือบโดนมือแล้วไปล่ะ ตามองแต่กล้องนะครับ ขนาดเท่าไหร่ครับเนี่ย นะ ลืมนะครับเอาใหม่ ลืมจุด ผ่าเลย เอา ผ่าครึ่งนะ พอได้ขนาดแล้วครับ ก็เอาไปตัดหัวตัดท้ายนะครับ มาตัดหัวตัดท้ายต่อเลย ตัดให้ตรงหน่อยนะครับ เลือกเอาส่วนที่ตรงของไม้ไผ่ ตัดให้ขาดเลยนะ ตัดทิ้ง โอเค มาดูอีกทีได้ไหม2เกือบ3นะครับ อันนี้เราก็เอายาวแค่ประมาณ10ผมเอาที่18เซนนะครับ ความยาวของมัน เพราะว่ามันถนัดมือผมส่วนใครอยากได้ยาวกว่านั้นก็ตามใจชอบเลยครับ ตัดอีกฝั่งนึงนะครับ มาร์กไว้แล้วก็ตัดเลย เลื่อยให้ขาดเลยนะครับ ก็จะเป็นใช้เลื่อย เล็กนะครับง่าย เลื่อยใหญ่มันเลื่อยลำบาก เพราะว่าไม้ไผ่เนาะ มันเล็ก เราใช้งานเล็ก ก็เลยใช้เลื่อยเล็ก โอเค เรียบร้อยครับ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาผ่าเอา เนื้อ เขาออกว่าครับจะเอาไว้เหลือแต่ผิวนะครับ เดี๋ยวผ่าเอา ตัวเป็นเนื้อที่มันฝั่งอ่อนๆออกก่อนนะครับ น่าแน่ ตามัวแต่มอง กล้องนะครับ เกือบโดนมือแล้วครับ ขนาดทำก็ให้ใช้ความระมัดระวังด้วยนะครับ เพราะว่าใช้มีดเนาะ มีสิทธิ์โดนนิ้วโดนมือเราได้นะครับ ตอนนี้เราผ่าออกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราฝั่งตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้คัตเตอร์นะครับ คัตเตอร์เหลาให้มันเรียบ นั่งเหลาไป ตอนนี้ก็จะ ช้าหน่อยนะครับ เราพยายามเหลาให้เรียบนะครับไม่ให้เขามี เสี้ยนนะครับเวลาเราสานเราจะได้ ลื่นๆนะครับ สาน ตรงไหนมีเสี้ยนมีผิวแล้วก็ดึงออกนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ อันนี้ฝั่งด้านผิวเขาเรียบอยู่แล้วเนาะ เราไม่ต้องไปเหลาอะไรเขา เราก็เหลาฝั่งด้านเนื้อด้านในอย่างเดียว เดี๋ยวเราก็มาเหลาตามขอบนะครับ ลบคมเขาครับ จะได้ไม่บาด ได้สานแหเรา ค่อยๆครับ เวลาเหลาก็ใช้คัตเตอร์คมๆหน่อยนะครับถ้าคัตเตอร์ไม่คมก็เหลายาก เก็บตรงขอบตรง ผิวเขาจะคมนะครับเรื่องขอบ เหลา ให้ครบทุกฝั่งนะครับ เสร็จแล้วก็มาเหลาด้านหัว วัดดูทีโอเค เลยมา1 มิลนะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราจะ ค่อยๆแต่งค่อยๆเก็บแล้วเดี๋ยวเราก็จะมีการขัดด้วยกระดาษทรายอีกที แต่งให้เขาได้เหลี่ยมมุมโค้งดีๆหน่อย เมื่อฝั่งนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเหลาฝั่งหัวนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ เก็บให้พอเป็นมุมโค้งหน่อย จะได้ง่ายเวลาขัด ผิวเขา กล้องก็ไม่ค่อยจับนะครับก็ต้องใช้คัตเตอร์ที่สีเข้มๆมาให้กล้องโฟกัสตอนนี้โฟกัสพื้นหลังหมดเพราะว่ามือผมมันขยับตลอดเวลา กล้องเลยจับยากนะ พอผมมาใกล้ก็เห็นชัด เหลานะครับด้านหัวครับมุมโค้งหน่อย เวลา ได้จะได้ไม่ต้องไปเกี่ยวครับเวลาดึงเวลาอะไรครับ ค่อยๆเหลาไปนะครับ ฝั่งนี้ได้แล้วก็มาอีกฝั่งนึง กล้องก็ไม่ค่อยจับอยู่ดีครับ ก็จะมีเสียงเด็กๆมีเสียงรถมีเสียงอะไรรบกวนนิดนึงนะครับก็ต้องขออภัยนะครับ แล้วก็เน้นที่เนื้อหาเนาะ ก็ไม้ปานที่ทำจากไม้ไผ่ก็เป็นวัสดุที่หาง่ายนะครับตามบ้านมีเยอะแยะนะครับ ขอแค่เป็นไม้ไผ่แก่นะครับ ที่เลือกไม้ไผ่แก่เพราะอะไรนะครับเวลาเราสานนะครับมันจะได้ไม่ยุบนะครับ ตัวไม้จะไม่ได้ไม่ยุบ เพราะแต่ถ้าเอาไม้ไม่แก่มามันผิวมันอ่อนนะครับ สานไปสานไปแล้วมันจะ ยุบนะครับพอมันยุบเวลาเราลูด สาย ได้เราออกเนี่ย ลำบากนะครับมันก็จะเป็นคลื่นๆนะ เนี่ยเมื่อเราอันนี้เสร็จแล้วผมก็จะขัดด้วยกระดาษทรายนะครับ ขัดผิวเขาด้วยกระดาษทรายอีกรอบนึงครับก่อนที่เราจะเอาไปใช้งานจริงนะฮะ ขัดไปเลยครับทั้งด้านผิวทั้งด้านเนื้อไม้ด้านในนะครับ ตอนนี้กล้องมันก็ไม่ค่อยโฟกัสนะครับว่าพยายามให้มันโฟกัสตรงที่เรา ทำงานเนาะ ก็ เป็นกล้องมือถือนะครับแล้ว เซ็นเซอร์การจับภาพมันก็ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ขัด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 นะครับ ที่ผมใช้นี่ก็จะเป็นกระดาษทรายเบอร์ ละเอียดนะครับละเอียดเกือบสุดนะครับมันจะมีละเอียดกว่านี้อีกเบอร์นึงครับรองเขาเรียกว่าเบอร์รอง ขัดเข้าไปเป็นใช้กระดาษทรายที่ใช้ขัดงานไม้ทั่วไป เอามาขัด ส่วนมากก็จะเน้นด้านผิวด้านในนะ แล้วก็ตามขอบเขานะครับ ลบคม ตามมุมที่เราเหลานะครับด้าน หัวด้านท้ายนะครับ ขัดขัดขัดเข้าไปครับ ไม่ต้องรีบนะครับก็ เน้นให้มันเรียบที่สุดนะครับ เวลาสานเราจะได้ลื่นมือเรานะครับ ถ้าแบบรีบร้อนเร่งใช้งานมันก็จะ พอมันไม่เรียบมันก็จะมีปัญหา เกี่ยวได้บางได้ก็จะเป็นขุยๆอะไรอย่างเงี้ย มันทำให้ ได้เป็นขุยแล้ว อนาคตใช้งานได้ไม่นานนะครับตัวได้ตัวแหมันก็จะขาดเพราะว่า มันโดนรอยบาดรอยข่วนเป็นขุยมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะขาดง่าย เพราะฉะนั้นตัวไม้ปานก็สำคัญนะครับในการที่เราจะ ทำให้มันเรียบ มีผลกระทบต่อ ด้ายที่เราสานแหแล้วมีผลกระทบต่อแหเราอายุการใช้งานนะครับ หลายๆคนมองข้ามนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ โอเคนะครับพอเราขัดดูแล้วเราก็เช็คดูเอามือลูบๆดูถ้ามันสะดุดตรงไหนยังไงเราก็โอเคขัดเพิ่มเข้าไป นี่เสร็จแล้วครับเนี่ยก็ วางตรงนี้โฟกัสไหม ตรงนั้นหน่อยนึงครับดึงออก ก็โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ